สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาชวนเพื่อนๆทำแกงป่าปลานิล รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องหอมสมุนไพรสูตรนี้เด็ดและก็อร่อยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นพริกแกงเผ็ดแล้วก็กะปิลงไป คนให้พริกแกงแล้วก็กะปิของเราละลายดี ต่อไปเราก็จะปรุงรสด้วยรสดี น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ สำหรับสูตรเราเราก็จะปรุงรสไปเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราแกงเป็นปลานะคะ เราคนบ่อยๆไม่ได้จะทำให้เนื้อปลาของเราเละค่ะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี ขั้นตอนนี้เพื่อนๆสามารถชิมรสตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ ก็จะเป็นมะเขือเปราะค่ะ พอเราใส่มะเขือลงไปแล้วนะคะ เราก็จะรอให้หม้อเดือดอีกรอบค่ะ หม้อของเราก็เดือดขึ้นมาได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นปลานิลที่เราขอดเกล็ดล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการใส่ลงไปในกระทะได้เลยนะคะ สำหรับปลาเพื่อนๆจะใช้เป็นปลาอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ใส่ปลาลงไปแล้วเราก็จะแกงไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างของเราจะสุกดีค่ะ พอเราแกงมาสักพักปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ แต่ยังไม่สุกดีค่ะ ปลาก็จะสุกง่ายนะคะ ใช้เวลาไม่นาน ต่อไปก็จะใส่เป็นถั่วฝักยาวลงไป แล้วก็แกงต่อนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างของเราสุกดีค่ะ ทุกอย่างของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเพิ่มพริกไทยอ่อนลงไป แล้วก็เป็นกระชายซอยนะคะ ใส่ลงไปได้เลย คนๆให้เข้ากันสักเล็กน้อย อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวปลาของเราจะเละได้ค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเพิ่มความหอมด้วย ใบยี่หร่าค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ กดๆให้จมน้ำสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเพื่อนๆสามารถปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีทำ แกงป่าปลานิลรสชาติเข้มข้นถึงเครื่องหอมสมุนไพร สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ